บทบาทของรัฐสภา กับการมีรัฐธรรมนูญใหม่ เราต้องใช้ รัฐสภา ในชุดที่ 26 เนี่ย คือในรัฐธรรมนูญปี 2560 การจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ได้ ก็คือ วาระที่ 1 กับวาระที่ 3 ต้องมีสว 1 ใน 3 นะ 60 กว่าคน จะต้องมาร่วมแก้รัฐธรรมนูญ ในสมัยที่แล้ว มีการเสนอแก้รัฐธรรมนูญ โดยบุคคลต่างๆเนี่ย ภาคส่วนต่างๆและภาคประชาชน จำนวน 22 ครั้ง บางครั้ง ก็มีการ ยิงแก๊สน้ำตา เข้ามาสลายการชุมนุมที่หน้าสภา โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชน เราจะเห็นว่าใน 22 ครั้งเนี่ย เราจะไม่ผ่านสวนะครับ วาระที่ 1 ก็ตกไปแล้ว จะมีเพียงครั้งเดียว คือครั้งที่ มีการเลือกตั้ง ในปี 66 นี้ก็คือ การที่ มีบัตร2ใบ ซึ่งเป็นการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อนักการเมือง ไม่ใช่แก้รัฐธรรมนูญเพื่อประชาชน ในทุกวิกฤต จะต้องมีโอกาส รัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมา เราต้องยอมรับว่า มันมีการถ่ายโอนอำนาจ จากคสช.จากรัฐบาลคสช.ให้เข้าไปอยู่ ในสวก็คือเขียนบทเฉพาะการ บทเฉพาะการในรัฐธรรมนูญปี 60 ก็คือการรัฐประหารเงียบนะฮะ รัฐประหารเงียบ อย่างไรก็ตามครับ เราเหลือเวลาอีก10 เดือนกว่าๆวิกฤตอันเนี้ย จะบรรเทาลง เพราะสว ชุดปัจจุบัน จะหมดอายุในวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 ผมเชื่อว่า ถึงวันนั้น จะมีการเลือกตั้งกันเอง เหมือนรัฐธรรมนูญของท่านปรีดี แรกนะ จะมีเลือกตั้งกันเองของประชาชน บุคคลในที่นี้ อาจจะมีจำนวนมาก ได้เข้าไปเป็นสว โปลิตบูโรต่างๆที่เข้าไปยึดอำนาจในขณะนี้ จะหมดไป เพราะอดีตมันเป็นบทเรียนอยู่แล้วว่า ถ้ารัฐสภา จะร่วมกันแก้รัฐธรรมนูญ จะต้องไปเอาสว สวที่จะแก้รัฐธรรมนูญก็คือสวที่มาจากการแต่งตั้ง เราผ่านบทเรียน มา ถูกเสนอมา 22 ถึง 25 27 ครั้งถ้าจำไม่ผิดนะเพราะตลอดไอติมนี่ยังเป็นเด็กเลยยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งจนวันนี้ได้เป็นสสแล้วไปเสนอรัฐธรรมนูญ แต่สิ่งที่ ดังนั้นผมจึงเห็นว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้น คือหลังจากวันอังคาร ที่ 11 พฤษภาคม 2567 เราจะมีสว แม้ว่าผู้สืบทอดอำนาจ จะมีความมั่นใจว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย จะอยู่ชั่วนิรันดร์การ มันก็ต้องถูกเปลี่ยนผ่าน เหมือนเช่นเดียวกันครับ วันนี้ ถ้าใน บริบทก่อนการเลือกตั้งเนี่ย เราจะมอง คนที่เป็นรัฐบาลไม่มีความหวัง แต่วันนี้ผมเห็นคนจำนวนมาก เรามีความหวัง ความหวังวันหนึ่งก็คือ ในวันที่ 13 ที่จะถึงนี้นะครับ เราจะมีการ รัฐสภา จะมีการ เลือกนายก ผมอยากจะเอาปัจจุบันว่า วันนี้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีถือว่ามีความสำคัญ เป็นประมุขของฝ่ายบริหาร การเลือกนายกรัฐมนตรี ถ้าบทเฉพาะการอันนี้ไม่ได้ใช้ ก็คือเลือกโดยเสียงข้างมาก ในสภาผู้แทนราษฎร เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 120 วรรค 2 นะ เขาบอกว่า สภาผู้แทนราษฎร ถือ มติเสียงข้าง มากเป็นสำคัญคือประชาธิปไตยนับถือเสียงข้างมาก แต่วันนี้ กลับมีสว ต้องมาเลือกนายก แต่ถ้าเรามองให้ลึก ผมคิดว่าสวเนี่ย ก่อนจะเลือกนายก ในตัวผมเองนะอาจจะผิดกับทุกคนแต่ทัศนะผมเองผมตีความว่า ก่อนที่จะเลือกนายก จะต้องให้สภาผู้แทนราษฎร เขามีการ เลือกบุคคลที่จะเป็นนายกก่อน เพราะอะไร เพราะตัวคนที่เป็นสวเนี่ย คุณจะต้องบริหารประเทศในระบอบประชาธิปไตย เมื่อระบอบประชาธิปไตย ถ้ามันมีการสรรหาหรือการคัดคน มาจากสภาผู้แทนราษฎร เหมือนรัฐธรรมนูญปัจจุบัน มาตรา 159 วรรค 2 เราไม่ได้ยกเลิกเขาบอกว่าการคัดเลือกการเสนอบุคคลที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ให้ทำมาในจากสภาผู้แทนราษฎร ให้มีเสียงรับรอง1 ใน 10ดังนั้นถ้ามันมีการโหวต โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก่อน ว่าใคร สมควรเป็น นายกรัฐมนตรี ถ้าเสียงข้างมากตาม MOU ก็คือคุณพิธา จะต้องมีคะแนน 312 เมื่อ 312 เนี่ย เอาเข้าไปขอความเห็นชอบ ในที่ประชุมรัฐสภา พอเอาเข้าไปความเห็นชอบในที่ประชุมรัฐสภา รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถ้าเราตัดบทเฉพาะกาลออก มันยังพอเป็นรัฐธรรมนูญอยู่ เพราะจำนวนมาก ไปลอกเอามาจากรัฐธรรมนูญปี 2540 ที่ประชาชนได้ร่วมกันร่าง มีจำนวน ที่อยากจะให้ สืบทอดอำนาจต่อเนื่องก็ไปใส่ไว้ในบทเฉพาะกาล แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าสวเนี่ยจะต้องถูกบังคับ ว่าคุณเป็นตัวแทน ของปวงชนชาวไทยและต้องอยู่ในระบอบรัฐธรรมนูญ เมื่อสวเห็น ว่า ถ้าจะเลือก ไม่ใช่ คุณพิธา เพราะคุณพิธาเนี่ย ถูกเลือกมาแล้ว เกิน250หรือ312ผมคิดว่าการใช้ดุลพินิจ ในการไม่เลือก เราต้องมาดูกัน ว่าสส และสวเนี่ย จะใช้ดุลพินิจได้ตามอำเภอใจไหม การใช้ดุลพินิจในการเลือกบุคคล ที่มีตำแหน่งสำคัญเนี่ย เขาจะเขียนทั้งในรัฐธรรมนูญ และเขียนไว้ในเรื่องจริยธรรม ของสส และสว จริยธรรมของสส ก็คือหนึ่ง ต้องเลือกในด้านความรู้ สอง ต้องเลือกในด้านความสามารถ สาม ต้องเลือกในด้านคุณธรรมการไปเลือกแล้วไปหยิบนโยบาย ที่หาเสียงกับประชาชน เอามาเป็นเหตุจะไม่เลือกคุณพิธานั้น อันนี้มันเป็นผมคิดว่าเป็นความผิด เพราะนโยบายเขาต้องการจะให้ปวงชนทั้งประเทศให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เขาได้เลือกตั้ง ผมคิดว่า ท่านสว หลายท่าน ผมโดยเฉพาะผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวท่านมนเทียนเนี่ย ท่านพูดไว้ชัด ว่าสว ต้องไปเรียกตามเสียงส่วนใหญ่ ไม่ใช่สวรู้อยู่แล้ว ว่าจะเลือกคน หรือเลือกนายกให้ไปรวมเพื่อเป็นเสียงข้างน้อย อันนี้ผิดหลักประชาธิปไตย นะ แต่ถ้าจะเลือกอย่างนั้นจริง เพื่อจะให้เตรียมเงินไปซื้องูเห่า ยิ่งผิดหลักใหญ่นะ นี่คือหลักคิดนะครับ วันนี้ผมคิดว่าประชาธิปไตยเนี่ย บ้านเมืองเราประสบปัญหา เรามีปัญหามากมายปัญหาความเหลื่อมล้ำปัญหาความยากจนปัญหายาเสพติดปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัญหาการผูกขาด ปัญหาเนี้ย มันเกิดจาก สังคมเรายังไม่เป็นประชาธิปไตย ความเป็นประชาธิปไตย คือคนต้องเท่ากับคน นะความเป็นประชาธิปไตย เป็นเรื่องที่สูงส่ง ประชาธิปไตยเนี่ย อาจจะต้องมาก่อนรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำผมพูดในครั้งที่แล้วว่ารัฐธรรมนูญของเราถ้าไปดูดีๆมันแค่บันทึกการปกครองประเทศในแต่ละยุคว่ายุคนี้เป็นยุคที่ความเป็นประชาธิปไตยแทบไม่มีเลย ดังนั้นผมคิดว่า หน้าที่ ของรัฐสภา ผมไม่หวัง กับ10 เดือนน้องไม้จะโกรธนะอีก10 เดือน ที่สวคณะนี้อยู่เนี่ย ผม ไม่มีความหวังเท่าไหร่ เพราะว่าเราทำมาแล้วถึง27 ครั้ง นะบางครั้ง ประชาชน ไปรอ กับถูกสลายการชุมนุมหน้ารัฐสภา ใช้แก๊สน้ำตา ใช้อาวุธปืนจนวันนี้ยังจับไม่ได้ว่าใครเป็นคนยิง แต่เมื่อพ้น วันที่ 11 พฤษภาคม 2567 มันจะมีสว ชุดใหม่ ซึ่งถ้าดูในพรบประกอบรัฐธรรมนูญวุฒิสภาท่านลองไปดู มี 20 กว่ากลุ่มและกลุ่มอื่นๆมีผู้ทำนา มี ผู้มีรายได้น้อยต่างๆเพื่อเข้ามาเป็นสวเพื่อเข้ามาบริหารประเทศเพื่อเข้ามาดู แล้วสวชุดนี้แหละ การแก้รัฐธรรมนูญ เผลอๆเรียกร้อง ให้แก้รัฐธรรมนูญเร็วกว่าสสซะอีก เพราะเราอยู่ในภาวะทนทุกข์ มา9 ปี8 ปีแล้วยึดอำนาจมา9 ปี ดังนั้น ผมอยากให้ทุกคนสบายใจ วันนี้เตรียมตัวไว้ ว่าเราจะอยู่ในกลุ่มไหน แล้วเราจะมีตัวแทนอย่างไร เราจะต้องเข้าไป250 คน วันนี้สวที่กลางๆเนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนนะ แล้วผมยังมั่นใจว่าถ้าตัวแทนกลุ่มที่ถูกแยกไว้ในตามรัฐธรรมนูญเนี่ย มันเป็นตัวแทนของคน มันเป็นประชาชาติ ประชาชาติชาติหมายถึงประชาชนบนฐานพหุวัฒนธรรม คนทั้งประเทศได้เข้ามาเป็นสว ผมเห็นเป็นโอกาสนะครับ เป็นสิ่งท้าทาย แล้วก็ในช่วง ของการเปลี่ยนผ่านขณะนี้ เมื่อเรา เข้าไปเราก็หนีไม่พ้นครับเราจะไปคิดแทนประชาชน เราควรจะให้ประชาชนเจ้าของอำนาจอธิปไตย ได้เป็นผู้จัดทำรัฐธรรมนูญ เมื่อกี้น้องบีพูดถูก แล้วการจัดทำรัฐธรรมนูญก็จะไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่ากี่ปี เพราะมันเป็นเรื่องที่ทำให้คนทั้งประเทศยอมรับ แต่ในระหว่างนี้ รัฐบาล ที่อยู่ คุณก็จะต้องแก้ รัฐธรรมนูญ ในฉบับนี้โดยเฉพาะ วันนี้อาจจะแก้ไม่ได้ หลังวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 เนี่ย 60 กว่าคนของสวเนี่ย68 คนเนี่ยจาก 250 เนี่ยบางทีเขา เสนอ 200 คนเลยเพื่อให้แก้รัฐธรรมนูญนะ การแก้รัฐธรรมนูญหนีไม่พ้น เราจะต้องแก้เรื่องการกระจายอำนาจ ต้องเลิกรัฐรวมศูนย์ ต้องใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง เราต้องสร้างความยุติธรรม คนเราไม่ว่าจะยากดีมีจน สิ่งสำคัญที่สุดคือความยุติธรรม ความยุติธรรมคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ที่ทำให้คนอยู่ร่วมกันแบบปรองดอง เราหนีไม่พ้น จะต้องมาปฏิรูปทุกภาคส่วน โดยเฉพาะการปฏิรูป ในเรื่อง ความเหลื่อมล้ำต่างๆนะเราต้องกล้าปฏิรูปถ้าตราบใด คุณให้คนที่ มีอำนาจเขาปฏิรูปเขาก็ต้องการรักษาอำนาจเขาไว้ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมจะฉายภาพส่วนรายละเอียดเพิ่งทราบใบติมมาเพราะว่าพรรคการเมือง ทั้ง8พรรคที่ทำ MOU เนี่ย คุณผลิตเนี่ยเป็นหัวหน้า ซึ่งเราวางแผน ที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนผมจึงจะฝากเวทีต่อไปด้วยครับครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ